เมื่อตัวกับใจห่าง
สนับสนุนรายการโดยปตท.
ต้องเริ่มจากพลิกใจให้พอเพียง
ติดต่อเข้าไปข้างในค่ะ โอเคค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอแอบสวัสดีคุณผู้ชมก่อน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการ One Day with CEO กับแนนนะคะ วันนี้พามาที่นี่ค่ะ Funarium นะคะ ที่นี่เป็นสถานที่ที่ให้ครอบครัวได้อยู่ร่วมกันค่ะ เพราะว่าเป็นสนามเด็กเล่นสำหรับเด็กๆ และก็คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ตอนนี้เด็กเยอะมากนะคะ เหมือนกับว่าเป็นช่วงปิดเทอมพอดี ช่วงเวลาที่มาทำการถ่ายทำนะคะ ที่นี่จะมีอะไรบ้างแนนชักอยากจะเข้าไปข้างในแล้วนะคะ แต่ที่นี่มีกฎระเบียบเหมือนกันค่ะ เวลาเข้ามาก็ต้องใส่ wristband อันนี้นะคะ ถ้าอยากจะทราบว่าทำไมจะต้องใส่เนี่ย เดี๋ยวจะไปสอบถามจากคุณเรืองวิทย์ค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจ เป็น CEO ที่เราพามาทำความรู้จักกันในวันนี้ค่ะ เข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมคะต้องถอดรองเท้าก่อนแล้วเดี๋ยวก็เดินเข้าไปข้างในได้เลยค่ะ เข้ามาปุ๊บก็เจอกับเครื่องเล่น เด็กๆเคยเล่นกันไหมคะก็คือเหมือนกับมันกระโดดดึงๆได้มันเหมือนเป็นบ้านที่เราแบบอย่างเงี้ย แล้วก็มีสไลเดอร์สไลเดอร์สไลเดอร์ แล้วก็ยังมีเหมือนแบบโรลเลอร์เบลดเด็กๆที่เขาก็เล่นกัน แล้วก็ เหมือนว่าจะมีจักรยานด้วยเห็นแวบๆค่ะ ตรงนี้เป็นน่าจะเป็นโซนเล่นของเด็กที่อาจจะต้องมีอายุขึ้นมาสักนิดนึงแล้ว อาจจะเป็นเด็กประมาณเกือบๆเด็กโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดินไปดูกัน คุณผู้ชมคะถัดจากโซนที่เป็นของเล่นไปค่ะ ก็จะพบกับโซนที่เป็นร้านอาหารนะคะ มีหลากหลายค่ะ มีเมนูของคุณลูก แล้วก็มีเมนูของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นมังสวิรัติค่ะหรือจะทานแบบฮาลาลที่นี่มีเมนูครบหลากหลายนะคะ เพราะว่าแนนแอบไปอ่านข้อมูลมาแล้ว เขาเน้นค่ะว่าจุดของการทานอาหารตรงนี้นะคะ เน้นให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ใหญ่ค่ะ มีโอกาสได้อยู่ในจุดนี้มากกว่า เพราะส่วนมากคุณเรืองวิทย์เนี่ยเขามองว่าเด็กๆนั้นทานอาหารก็แป๊บเดียวค่ะ เพราะว่าเขาต้องห่วงเล่นมากกว่าแน่นอน เพราะฉะนั้นจุดนี้ค่ะจะเป็นจุดพักผ่อนสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มานั่งรอลูกๆค่ะ ถัดไปก็จะมีเหมือนเป็นโซนของเด็กเล็กคล้ายๆเครื่องเล่นนี้แต่ว่าจะเล็กลงหน่อยเดี๋ยวแอบเดินไปดูกันค่ะ มีทัวร์ลง และเนี่ยค่ะที่บอกว่าเป็นโซนของเล่นสำหรับเด็กเล็กนะคะเขาบอกว่าที่เล่นบริเวณนี้นั้นสำหรับเด็กอายุไม่เกิน 4 ขวบเท่านั้น ถ้าโตกว่านั้นก็ไปด้านนู้นเลยค่ะ แอบแบลคุณผู้ชมอยากจะเป็นเด็กด้วย อันนี้เหมือนว่าเขามาแบบว่ามาทัวร์กันอ่ะไปโรงเรียนนานาชาติเขามาทัวร์กันเชื่อว่าที่นี่นั้นมีทัวร์แบบเด็กๆเนี้ยมาลงอยู่เยอะมากอยู่แล้วนะคะ นอกจากชั้นนี้ค่ะ ด้านบนก็ยังมีห้องอีกมากมาย แต่แนนกะว่า ให้คุณเรืองวิทย์พาไปดีกว่า ก่อนหน้านั้นเราไปทำความรู้จักกับ funarium กันแบบคร่าวๆสำหรับสกู๊ปที่แนนกับทีมงานนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
คุณผู้ชมครับ บรรยากาศของ funarium แห่งนี้ต้องบอกครับว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับพาครอบครัวมาพักผ่อนจริงๆครับ เพราะว่าที่นี่นั้นไม่ใช่เพียงสวนสนุกที่ให้เด็กๆมาเล่นสนุกเท่านั้น แต่ยังเป็นที่สำหรับสร้างจินตนาการให้เด็กๆ และยังทำให้ช่วงเวลาของครอบครัวสมบูรณ์อย่างแท้จริง เพราะแต่ละกิจกรรมแต่ละเครื่องเล่นที่อยู่ที่นี่นั้น คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองสามารถเข้าไปร่วมสนุกกับลูกๆหลานๆได้ เพราะแนวคิดของคุณเรืองวิทย์นันทาภิวัฒน์เจ้าของกิจการ funarium แห่งนี้ เขาต้องการให้ที่นี่เป็นที่ที่ครอบครัวสามารถเข้ามาใช้เวลาร่วมกันได้อย่างเต็มที่ และไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าถ้าพาเด็กๆมาแล้วคุณจะเบื่อ เพราะที่นี่ยังมีห้องพักผ่อนสำหรับผู้ใหญ่โดยเฉพาะ กับโซฟานิ่มๆ แอร์เย็นๆ ดีวีดีภาพยนตร์ที่คุณชื่นชอบ รวมถึงโซนอาหารที่อยู่ติดกับโซนเด็กเล่น ที่ทำให้ผู้ปกครองไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าลูกจะคลาดสายตาไป เพราะสามารถนั่งจิบกาแฟทานอาหารอร่อยๆ ไปพร้อมกับความน่ารักและพัฒนาการของเด็กๆ จากจุดนี้ได้อีกด้วยครับ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียของคุณเรืองวิทย์ที่ใส่ใจในทุกรายละเอียดของการสร้างสรรค์ funarium แห่งนี้ให้กับทุกครอบครัว อ้าวอย่าเพิ่งเข้าใจนะครับว่าที่นี่มีเพียงแต่เครื่องเล่นสำหรับความสนุกสนานเท่านั้น เพราะว่ายังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายที่จะช่วยสร้างเสริมประสบการณ์ให้แก่เด็กๆ อาทิเช่น การวาดรูประบายสี คลาสเรียนดนตรี การประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุรีไซเคิล และอื่นๆ อีกหลากหลายกิจกรรมที่รอคุณและเด็กๆ อยู่ที่นี่ funarium สุขุมวิท 26 นี่แค่เกริ่นให้ฟังคร่าวๆเท่านั้นนะครับ วันนี้ตลอดทั้งรายการเรามาดูกันสิครับว่าที่นี่จะมีความพิเศษและความน่าสนใจอะไรอีกบ้าง โดยแขกรับเชิญของเราพร้อมแล้วที่จะพาพวกเราเข้าสู่โลกของ funarium
ก็จะเหมือนกับพ่อแม่ ว่าเรา หาว่า
พักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ
เอ๊ะเราจะ อะไรยังไงได้บ้างนะครับ เราไม่อยากให้เขาติดคอมพิวเตอร์ เราไม่อยากให้ติดวิดีโอเกมนะครับ
ค่ะ
เราจะไปบอกเขาบอกว่าให้ไปเล่นกีฬาทั้งวัน หรือให้ไปนั่งอ่านหนังสือเนี่ยมันก็อาจจะลำบากใช่ไหมครับ